สวัสดี ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Door ไม่ใช่ Doors แต่เป็น Door ประตูอะ ซึ่งสาเหตุที่ผมมาเล่นเกมนี้ ก็คือ ไม่รู้เหมือนกันนะ แค่ตั้งโหวตไว้ว่าเราจะเอาเกมธรรมดาหรือเกมผี และไม่โหวตเกมผีอยู่หนึ่งคนนะ สัตว์เปิดมาแรกแม่งเกากูเลย ซึ่งเกมนี้เป็นเกมเปิดประตู เฮีย เวลาผมกลัวผมมักจะเอานิ้วมาบังหน้าจอ อย่างนั้นมันก็น่ากลัวน้อยกว่า SCP อันนั้นเหรอวะ ที่แม่งต้องลงบันไดอะ กี้ไม่เห็นน่ากลัวเลย แม่งทำให้กูนึกถึงจิมคอมพิวเตอร์เลย ใครทิ้งนิวเคลียร์ใส่บ้านกูวะ เฟอร์รี่ ใช่ จริงด้วย อันนี้กูควรที่จะบอกว่ามันเหมือนเกมเหี้ยแล้ววะ อย่าเพิ่งรีเซ็ตดิวะ กูยังเล่นไม่สนุกเลย เชี่ยอะไรเนี่ย กดปุ่ม R เพื่อรีเซ็ตแม่ง โย่สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft กันนะครับ ซึ่งขั้นแรกเลยที่เราจะต้องทำก็คือตัดมา แล้วไงมันตัดไม่ได้วะ ไม่ไง กูโหลด Minecraft เถื่อนมานี่วะ มันทำให้กูเดี๋ยวเรารู้สึกเหมือนกูเล่น Obby Creator อยู่ เมื่อกี้ มันทำให้กูรู้สึกไม่สบายใจวะ What the fuck กูต้องทำอะไรอะ นั่งรถเหี้ยนี่เหรอ อันนี้คือ female อันนี้ male เหรอ My name is her. เวลากูพูดคำว่า her คือกูเรียกมึงเหรอ เมื่อกี้กูเห็นเหี้ยอะไรข้างหลังวะ Button to enable หรือ enable วะ Multiplayer เอ้าเฮ้ยเดี๋ยว multiplayer ไอ้เหี้ยนี่เป็นใครวะ เอาแล้วไงต้องฆ่ากูคนเดียวด้วยวะ เมื่อกี้ multiplayer Reset ดีกว่า เมื่อกี้มันทำให้กูนึกถึง Liminal Space เลย อือหือไอสัตว์ กูแพ้เส้นสปาเกตตี้แบบนี้ด้วย มึงให้กูเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย ทรงตัวอยู่บนเชือกหรือไง เอ้ยเดี๋ยวทำไมมันกูรู้สึกว่ามันดูบางขึ้นวะ ไอสัตว์ว่าอะไรเหี้ย กูเกลียดเส้นสปาเกตตี้ แบบนั้น ดอเหรอ มีใครเคยเล่นดอบ้างอะ แม่งประมาณนี้แหละแต่แม่งจะมี entity มาด้วย อย่าเพิ่ง reset นะกูขอไปถึงห้อง10ก่อน ไม่คิดว่าตายไปเหี้ยเหรอวะ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เหรอ เดี๋ยวมันเล่นแค่15 นาทีพอ ถ้ากูไปแตะไอ้เหี้ยนั่นแล้วกูจะกลายเป็นแบบโรชานเปล่า บรรยากาศรีโทรมันทำให้กูรู้สึกแปลกๆว่ะ เดี๋ยวนะ มีต้นไม้อีกฝั่งหนึ่งอะ มันดูมีชีวิตชีวาว่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมกูต้องมาดูต้นไม้ด้วย อันนี้มึงจะให้กูไปสู้กับแซนเหรอ มึงบ้าหรือเปล่า มึงเล่นอูโน่คนเดียวเนี่ย เล่นกันมันมีกูสามคนวะเมื่อกี้ โอเค อันนี้ประตูสุดท้ายละ โอเค โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย